ยกที่สาม
สวัสดีแฟนๆทาง YouTube ส.พัฒนาชัยครับพาย้อนกลับไปดูชัดชัยดาบรันสารคามเจอกับทางเพชรศิลาวอุรชาครับ มาดูครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างครับมวยคู่นี้จบเพียงยกที่4เท่านั้นแต่ว่าเพื่อนดูอยู่ตอนนี้คือยกที่3นะครับยกที่3เรทราคานะครับเอามวยมาแทนต่อครับ เอามวยมาแทนต่อ 7-4 เพชรศิลามาแทนตอนเช้านะครับชั่งน้ำหนักปุ๊บนี้ได้ชกเลยถือว่าเงินเดือนออกแบบฟลุกๆครับแต่ก็มาดูครับชัดชัยมีโอกาสได้พิสูจน์ฝีมือกับเพชรศิลาสิเป็นจังไดจะเป็นอย่างไรรอติดตามชมครับ รูปเกมคือชัดชัยเดินบุกครับเตะแข้งซ้ายเพชรศิลาก็นี่ครับโอ้โห หมื่นตุลูดก้นกี่ทางลงเวทีไปครับ ดูเกมครับ เรทราคาอยู่ที่ตอนนี้ยกที่3นั่นเพื่อนนะเรทราคาอยู่น้ำเงิน 7-4 ครับอยู่น้ำเงิน 7-4 ครับ นี่คือยกที่3นะครับ นี่ครับ ชัดชัยก็ดูสีหน้าแววตาไม่กังวลแต่อย่างใดครับมั่นใจอีกด้วยครับ มีโอกาสได้เจอกับต้องบอกว่ายอดมวยดาวรุ่งนะครับเป็นนักชกดาวรุ่งที่ว่ากันว่าดีที่สุดณชั่วโมงนี้ครับเจ้าเพชรศิลาครับ เอาละครับชัดชัยตีเข่าซ้ายครับเน้นตีเข่าซ้ายอีกครับเน้นๆครับ ฟอร์มกำลังสดขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็ล่าสุดชัดชัยเนี่ยไปสะดุดแพ้ไคโตะนะครับที่ราชดำเนินครับส่วนเพชรศิลาเองนะฟอร์มหลังแพ้เพชรสมหมายครับมีแพ้เสาเอกแพ้เพชรสมหมายแพ้กุมารดอยครับสำหรับเจ้าเพชรศิลาครับ มาครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆทำครับแต่ว่าชัดชัยนี่ยิ้มร่าเดินเข้าไป หาจังหวะออกอาวุธอยู่ครับ ยึกยึกยักสาดแข้งซ้ายหลุยไปเพชรศิลาคืนด้วยแข้งซ้ายเตะซ้ายไปครับ นี่ครับแกไม่กลัวครับ คือจะบอกว่าเป็นดีกรีเก่งมาจากไหนครับผมขอลองสักหน่อยครับ ต่อยหมัดซ้ายโดนโอ้ยหลวมอยู่นะ ดึงออกมาครับพยายามจะพลิกพยายามจะหักครับตีเข่าขวาครับห้าวครับ มาตีเข่าซ้ายครับนี่ครับแกห้าวจริงครับ ชัดชัยวันนี้แกมาแบบโอ้โหมาเลยมาเลยสู้เต็มที่ เพชรศิลาเองก็ตามสไตล์ครับเล่นลูกฝีมือ ดูเกมครับนี่ครับ ตั้งเลยเตะซ้าย มาครับต่อยหมัด 1-2 ไม่โดนครับแล้วก็กอดกันไว้ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคู่มวยมันที่นำมาฝากครับย้ำอีกทีครับจบเพียงยก4เท่านั้นนะครับมวยคู่นี้ครับ แต่ว่าเราดูลูกเกมก่อนหน้าไปด้วยกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรครับ ชัดชัยเองนี่เดินเข้าหาครับนี่ครับ มีค่อยๆยับค่อยๆกะระยะสับศอกไปครับไม่โดนครับตีเข่าครับ ตีเข่าครับนี่ครับแกขยันครับเพื่อนๆครับ ก็น่าลุ้นน่าเชียร์เลยครับสำหรับชัดชัยครับเรทราคานี่ทำตื้นมาได้พอสมควรนะมีเสมอแดงเลยนะครับในช่วงกลางๆยก3เนี่ย แต่ว่าตอนพอหมดยกนะครับ หมดยก3นี่ราคาก็ยังอยู่น้ำเงินนะครับอยู่น้ำเงิน 5-3 ประมาณนี้ครับ นี่ครับหมดยก3ครับชัดชัยดูมั่นใจครับ
ยกที่สี่
จบยกนี้นะเพื่อนนะจับตามองกันให้ดีครับนี่ครับชัดชัยเตะซ้าย ฮึดฮึดฮึดตีครับ ตีครับวงในครับ เปิดเกมวงในก็สู้ครับพยายามจะเดินให้ติดกว่าเดิมครับสำหรับเจ้าชัดชัยดาบรันสารคามเพชรศิลาเองก็ยังดูนิ่งๆอยู่ครับ ถอยออกแข้งวางแข้งไปเรื่อยครับแข้งซ้ายครับชัดชัยเตะซ้ายครับ ดูทรงแล้วลูกเกมที่เอามาของชัดชัยนี่คือเตะซ้ายแล้วเข้าไปตีเข่านะครับคือพยายามจะออกแข้งแล้วตามด้วยเข้าไปกอดคอไม่ให้คู่ต่อสู้ได้ออกอาวุธวงนอกนะครับ แต่ว่ามาดูครับเพชรศิลาจะแก้ไขอย่างไรครับ ถีบครับต่อยหมัดไปตีเข่าครับตีเข่าขวาครับ ตีเข่า เบียดมาเสียบกันคนละดอกคนละทีไล่แขนกันอยู่ครับจังหวะนี้ ค่อยๆเล็มกันไปครับขวางยกขวางไว้ชัดชัยยกขวางไว้ได้ครับ บนล็อกนี่ถือว่าโอ้โหสูสีนะ ตี ดูครับเพชรศิลาดูเริ่มจะคุมได้นิดหน่อยแล้วครับ ลอยมาตีเข่าขวา พลิกมา กรรมการกดแยกครับนั่นแหละครับเพื่อนครับเข้าตัวถูกออกตัวได้ครับ @x285 มวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดณชั่วโมงนี้กดเพิ่มเพื่อนไลน์เข้าไปดูก่อนครับพิมพ์ว่า x285 นะครับมีเครื่องหมายแอดนำหน้าตามภาพเลยครับ ดูครับ ชัดชัยก็ยังเดินเหมือนเดิมเตะซ้ายครับนี่ครับ เพชรศิลาเองก็อยู่ในจังหวะของตัวเองครับนี่ครับดักออกแข้งซ้ายชัดชัยตีเข่า เบียดมาอีกเบียดมาอีกยังไงตีเข่าขวาครับแล้วก็ยกซ้ายขวางครับ ตีครับปูมีศอกมาแล้วครับเพชรศิลาครับ เริ่มจะมีศอกเข้ามาเสริมบ้างครับ ราคาอยู่น้ำเงิน 3-1 ครับชั่วโมงนี้ครับอยู่น้ำเงิน 3-1 ครับ ศอกครับ ชัดชัยเองดูมั่นใจนะไม่เกรงกลัวเลยนะ แต่ว่าทีมงานน้ำเงินเองก็มั่นใจเหมือนกันครับตอนนี้เริ่มจะทิ้งห่างมาเรื่อยๆครับอยู่ที่น้ำเงิน 4-1 ครับ อยู่ที่น้ำเงิน 4-1 ครับ นี่ครับเตะซ้ายครับเสียบเข่าไปครับ ชัดชัยตีเข่าซ้ายครับ กรรมการจับแยกออกมาครับ อยู่ตัวดีก็แต่งตัวครับราคาประมาณนี้สวยเลยครับ 4161 ครับ แต่ว่าดูกันไปครับนี่ครับหลวมครับโดนแข้งครับอยู่น้ำเงิน 6-1 ครับอยู่น้ำเงิน 6-1 ครับ โอ้ยดักครับอ้าว เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ ลุกครับไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูภาพช้าครับเดี๋ยวได้ดูภาพช้าเลยครับจังหวะนี้ครับ น้ำเงินชนะนอกครับน้ำเงินชนะนอกครับโอ้โห ชัดชัยดาบรันสารคามแพ้น็อกยกที่4เพชรศิลาวออุรชานะครับต้นยกอยู่แดงนะอยู่แดง 5-4 อยู่แดง 3-2 นะแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะจังหวะหลวมครับมาดักออกแข้งได้สวยๆของเพชรศิลาก็ทำมาต่อประมาณ 6-1 ก่อนที่จะชนะน็อกไปครับเดี๋ยวดูภาพช้าไปด้วยกันครับ ก็เป็นจังหวะที่9เตะซ้ายมาครับแต่ว่าเพชรศิลานี่ดูครับ รอบวกอยู่แล้วครับศอกซ้ายครับโดนจังๆครับพยายามจะเกาะหัวไว้พยายามจะไม่ลงแล้วนะครับแต่ว่าเพชรศิลานี่ผลักออกไปครับ แล้วก็ล้มลงไปครับโอ้โห หัวหน้าฟาดพื้นหรือเปล่าครับ ก็น่าจะบอบช้ำพอสมควรครับโดนศอกไปแต่ดอกแรกก็จังๆเพื่อนๆนั่นแหละครับโดนครับเพชรศิลาชนะน็อกไปครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ส.พัฒนาชัยครับเป็นกำลังใจกันทำคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุปุสุคนครับ